เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราค่อนข้างวาดไปเรื่อย วาดเล่นๆบ่อยเนาะ ก็คิดว่าอยากวาดอะไรจริงจังบ้าง แบบวาดอะไรใหม่ๆบ้างเนาะ แบบก็เลยคิดว่าลองไปเล่นคอนเทนต์ character design ที่เคยฮิตช่วงหนึ่งใน TikTok ก็แล้วกันนะคะ ก็เป็นการที่เราไปกดสุ่มตามที่เขาทำคลิปไว้เนาะว่าแบบถ้าเราสุ่มหยุดได้อันไหนเราก็วาดตามนั้น แล้วก็เอามาประกอบเป็นตัวละครใหม่นะคะ ซึ่งจากที่เราสุ่มมาก็เป็นคลิปของคนเกาหลีคนหนึ่งใน TikTok เนาะ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปต้นฉบับของคนนี้เอาไว้ให้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราสุ่มได้ก็จะมีคนที่มีหูหางเป็นจิ้งจอก แล้วก็ผิวสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ใส่ชุดเดรสที่มีโบว์ ทรงผมก็จะเป็นทรงมัดหางม้า ผมสีเหลืองหรือสีบรอนซ์สักอย่างประมาณนี้แหละ แล้วก็ตาสีม่วงนะคะ ซึ่งเราก็อยากวาดให้เห็นแบบทั้งตัวเนาะ ให้เห็นครบทุกส่วนเลย แล้วก็เลยเลือกวาดเป็นท่านั่งนะคะ ซึ่งท่าก็จะเป็นท่านั่งที่เอามือข้างหนึ่งค้ำพื้นข้างหนึ่งชู2นิ้วนะคะ และการที่วาดท่านั่งแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เหลือพื้นที่ตรงซ้ายบน เราก็เลยคิดว่า วาดจิบิเพิ่มกันละกัน แบบโอ้ น่ารักดี แบบดูเหมือนให้มีลูกเล่น ดูมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตรงส่วนของสีเราก็ลงหลักๆตามที่เราสุ่มได้เลยนะคะ แต่ก็จะมีอยู่ตรงส่วนของชุดเนาะที่สีอะไรก็ได้ เราก็เลยคิดว่าเอาเป็นโทนสีชมพูชมพูส้มๆพีชๆก็แล้วกัน เราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสีโทนนี้เรียกว่าอะไรนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าก็เข้าดีน่ารักดีนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราอยากให้งานนี้ไปทางโทนชมพู เราก็เลย ตกแต่งตรงส่วนของ หน้าตาตัวละครหน่อยก็แล้วกัน แบบมีการแบบปัดแก้มทาปากสีชมพูแบบจางๆนะคะ แล้วก็ตรงส่วนของกระโปรงเราคิดว่าตอนแรกก็คือจะเป็นแค่โทนสีเดียวนั่นแหละ แต่ สีฟ้าก็น่าจะเข้าอยู่นะ แล้วก็เลยเติม สีฟ้าเฟดๆแถวๆชายกระโปรงหน่อย แต่พอลงเงาเพิ่มเติมนี่ดูเหมือนเป็นสีม่วงเลยนะเนี่ย แล้วก็ตรงส่วนของ สีผมนะคะ คืออันนี้ก็จะเป็นจิ้งจอกเนาะ เราก็เลยคิดว่านึกถึงจิ้งจอกสีส้มอะที่มันตรงปลายหางมันจะมีความเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็เลยเติมไปหน่อยก็แล้วกัน ถึงมันจะไม่ได้อยู่ในสีที่เราสุ่มได้ก็ตามแต่ก็สีเหลืองแล้วไง ก็เติมนิดๆหน่อยๆลูกเล่น หลังจากนั้นก็ตกแต่งอะไรเพิ่มเติม เราก็เลยเพิ่มพวกสติกเกอร์แปะตามแขนตามขา แล้วก็ กำไลข้อมือด้วยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดี มันทำให้รู้สึกเหมือนเป็นสาวขี้เล่นชอบแบบของน่ารักกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้ หลังจากที่ลงสีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราขยายให้ดูเป็นจุดเป็นจุดเหมือนเดิมเนาะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบรูปนี้ที่เราวาดนะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วรู้สึกว่าการลองเล่นอะไรแบบนี้ก็สนุกดีนะ คิดไว้ว่าน่าจะวาดอีกรูปแหละ เพราะว่าเราก็สุ่มไว้แล้วเหมือนกัน ก็รอดูต่อไปได้เลยว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็บ๊ายบายค่ะ